สวัสดีจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่อีหล่าน้อยนะคะ เปิดเรียนซัมเมอร์มื้อแรกนะคะ เป็นการเรียนเตรียมความพร้อมขึ้นป.1 เพิ่นก็ตื่นเต้นคักจ้ามื้อนี้ ตื่นตั้งแต่6โมงเช้านะคะ ซึ่งเวลาเรียนนี่9โมงนะคะ ปกติเพิ่นก็จะตื่นประมาณ8โมงนะคะ คุณพ่อก็ทำการถอยรถนะคะ หน้าที่หลักคุณแม่ก็คือเปิดประตูจ้ะ ไปส่งอีหล่าน้อยไปโรงเรียนกันจ้า ขึ้นรถมาก็ประจำการเบิ่งการ์ตูนก่อนไปโรงเรียนจ้ะ คุณพ่อก็ทำหน้าที่พลขับจ้า ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนก็ประมาณ9กิโลค่ะ ใช้เวลาประมาณ15-20นาที แล้วแต่ว่ารถสิติดน้อยติดหลายจ้ะ ระหว่างทางนะคะ ถ้ามื้อใดแม่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้อีหล่าน้อยกินอยู่บ้านตอนเช้านะคะ ก็จะแวะซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างให้เพิ่นกินอยู่เทิงรถค่ะ ปกติเพิ่นจะกินปีกไก่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เบิดค่ะ เลยได้แต่เนื้อไก่ย่างนะคะ แล้วแม่ก็ซื้อคอย่างมา6ชิ้น10บาท แล้วก็ข้าวเหนียว10บาทค่ะ แม่ก็ทำการป้อนนะคะ มือบ่ว่างใช้งานอยู่จ้ะ คุณพ่อก็จะจอดรถแอบไว้ไหล่ทางนะคะ เราก็สิย่างกันมาเองนะคะ เราจอดรถไว้ฝั่งตรงข้ามเนาะค่ะ เลยต้องย่างข้ามทางม้าลายเข้าไปในโรงเรียนจ้ะ ฮอดแล้วจ้ะ โรงเรียนสุขานารีจ้ะ อันนี้คุณพ่อพาเข้าทางประตูหลังนะคะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็จะมีเซเว่นนะคะ เพื่อแวะซื้อของค่ะ ย่างไปเพิ่นก็จ่มไปนะคะ กระเป๋าเพิ่นหนัก แม่ใส่น้ำกับนมเข้าไปให้เนาะค่ะ แล้วก็จบที่ให้พ่อถือให้คือเก่าล่ะจ้ะกระเป๋า
ดีใจไหม
มาเรียนมื้อแรกก็ขึ้นผิดอาคารเนาะค่ะ ต้องไปอีกอาคารหนึ่งจ้ะ นี่ล่ะจ้ะอาคารเรียนเพิ่น ไคอยู่จ้ะ อยู่ชั้นแรก บ่ได้ย่างขึ้นบันไดสูงจ้ะ พอแต่ฮอดคุณพ่อก็พาอีหล่าไปบอกชื่อกับคุณครูเพิ่นจ้ะ
ชื่ออะไรคะ
การดารินครับ
การดารินผ้าสีทองเลขที่25หนูมานี่ค่ะ ตามครูมา
น้องเลขที่25เนาะค่ะ คุณครูก็จะให้น้องเอารองเท้าไปวางไว้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยติดเลขที่ไว้แล้วนะคะ บ่ให้คุณพ่อเขาไปบอกค่ะ ฝึกให้น้องวางรองเท้าเองค่ะ
เลข2กับเลข5หนูหาเลข2กับเลข5อยู่ติดกันมีไหม มีไหมเห็นยังเอารองเท้าก่อน โอเค กระเป๋า เอากระเป๋ากับคุณพ่อสวัสดีคุณพ่อสวยๆด้วยสวัสดีสวยๆก่อน เก่งมากไป
สิกลับแล้วคุณพ่อขอแอบส่องอีหล่าจักหน่อยจ้ะ มาช้าแต่ว่าไคอยู่จ้ะ มีที่ทางหน้าให้เพิ่นนั่งอยู่ แล้วก็ฮอดเวลาที่อีหล่าเลิกเรียนจ้ะ บ่าย 3ค่ะ เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดเนาะค่ะ รถติดค่ะ บ่คิดว่ารถสิติดนะคะ เพราะว่ายังบ่ทันได้เปิดเทอมเลยนะคะ เหตุผลหนึ่งที่ให้น้องเรียนโรงเรียนนี้ก็เพราะว่า รถนะคะบ่ค่อยติดปานใดนะคะ รอบนี้จอดไหล่ทางบ่ได้ค่ะ ต้องมาอาศัยจอดไว้ในวัดนะคะ แล้วก็ย่างไปรับน้องเอาจ้ะ แนมไปรถก็ยังติดอยู่ค่ะ ไปรับจากห้องแล้วคุณพ่อก็ทำการสัมภาษณ์เลยค่ะ
ทำไมตังค์มันเหลือเยอะล่ะ หนูได้ซื้อข้าวกินไหม
ได้ซื้อข้าวกินไหม
ซื้ออะไรกิน
ไส้กรอก
เอาไปเอาสิคะ
เงินน่ะ
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนอะอยู่ในนี้
พอจะขึ้นรถแม่ก็ทำการสัมภาษณ์เพิ่นต่อจ้ะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
สนุกค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
มีเพื่อนไหมคะ
มีค่ะ
เพื่อนชื่ออะไรลูก
ไม่รู้
<laughs> ทำไมไม่รู้ล่ะลูกทำไมหนูไม่ถามชื่อเพื่อน
หนูหาเหนื่อยหนูทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้มาอีกไหมคะ มา แล้วหนูบอกว่าหนูกินขนมกับใครนะ
เพื่อน
เพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
เหรอ แล้วคุณครูสอนอะไรบ้าง วันนี้ได้เรียนไหม
วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย อังกฤษ
แล้วชอบวิชาไหน
โอม
ชอบวิชาอะไร
ภาษา
ภาษาอังกฤษ คุณครูชื่อว่าอะไรคะ
ครูก้ม
<laughs> ครูอะไรนะ
ครูต้ม
ครูต้มหรือครูต้อม
ครูก้ม
ฮะ
ครูต้ม พยายามพยายามรอ
โอเค สรุปว่าวันนี้เป็นยังไงคะ พอใจหรือไม่พอใจ
พอใจ
สนุกหรือไม่สนุก
สนุก
โอเค
บ๊ายบาย